ดีนะ ที่กดใจ ไว้ อ๋อกดรูปหัวใจนั่นแหละอ๋อกดรูปหัวใจอย่างนี้ใช่ไหมใช่ป่ะรุ่นนะ <laughs> ดีนะที่กดใจไว้พอเวลาปวดหัวมาเปิดฟังรู้สึก โล่งดี เวลาปวดหัว มาฟังเสียงดังเคาะ โล่งดี มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อเข้าหู สู่ใจเปิดใจ แล้วก็ ล้างบันทึกในหัวนั่นเอง มันก็เลยโล่ง ใช่นะ ก็แปลว่าหัวเราเนี่ยมันบันทึกอะไรว่ามาไว้เยอะมากเลย เข้าหูสู่ใจสมองบันทึกแก๊กนี่ วันหนึ่ง ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วถึงนาทีนี้เข้าหูสู่ใจ สมองบันทึกหมดหัวบันทึกหมดเข้าตาสู่ใจเข้าจมูกสู่ใจเข้าปากสู่ใจเข้าผิวกายสู่ใจ บันทึกในหัวหมดเลย ตื้อไปหมดเลย พอเวลาได้ยินเสียงลุงกิ้งเข้าหูสู่ใจล้างบันทึกเลยมันก็เลยกลายเป็นโล่ง ใช่นะใช่นะครับอารมณ์นี้หรือเปล่าครับท่าน ถ้าอารมณ์นี้ก็แปลว่าเฮ้ย มันมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยเพียงแค่กิ้งเดียวนี่นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอให้โล่งตลอดกาลตลอดไป สิ่งที่ได้ในวันต่อๆไปคือเราจะรับรู้เร็วเรียนรู้เร็วผ่านหูผ่านตาผ่านจมูกผ่านกายสัมผัสมันจะโต้ตอบตอบสนองกับสิ่งเร้าเร็วแปลว่ามันจะส่งผลให้เรารับรู้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสรุปแล้วคือ ไอ คิว สูง นะ อี คิว ก็คือควบคุมอารมณ์ให้ได้ด้วยนะคะ แล้วจะไปด้วยกันระหว่างอารมณ์ดีและความคิดดีไวจดจำได้แม่นมันก็เป็นคนเก่งนั่นเองนะ ไอ คิว สูงก็เก่งอารมณ์ดีก็เป็นคนดีแค่นี้เองฮะเก่งกับดีอยู่วิธีเดียวกันขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับคุณนกซี่นกซี่จบข่าวครับท่าน